สวัสดีครับ ปรากฏการณ์การประกวดพระนะครับ ในโรงภาพยนตร์ ที่ไอคอนสยามไอคอนซีนิโคนิกนะครับ ครั้งแรกของโลกเลยนะครับ วันนี้เราชมพระหมายเลขที่ หกสิบเจ็ด แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามากดแชร์กดไลค์โหวตนะครับ มีผลหมดนะครับ ทุกคะแนนนะครับสำหรับเจ้าของพระครับเดี๋ยวไปชมกันครับ นะครับ องค์นี้ที่เห็นนะครับ เราก็จะเป็นพระพิมพ์สุโขทัยนะครับ ที่องค์พระเนี่ยก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ใบหน้า นะเป็นผลมะตูมเกศทะลุซุ้มซุ้ม นะครับไม่สมมาตรอยู่แล้วบริเวณนี้นะครับ นี่เป็นกรอบกระจกนะครับ เนื้อค่อนข้างเหลืองนะครับ หลายคนก็จะบอกว่าเป็นเนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วบางคนชอบแนวนี้นะครับ เป็นน้ำว่านด้วย นะครับ ฐานเคียงนะครับ มีร่องรางน้ำนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เราก็จะเห็น เวลาดูเนี่ย เราก็จะเห็นหูซ้ายชัดเจนนะครับ เคยอธิบายไปแล้วตั้งแต่สามปีก่อนนะที่ผมทำคลิปเป็นคนแรกๆ คนแรกแหละครับ ที่พูดถึงเรื่องพระแก้วขาวนะครับ ส่วนบริเวณนี้ก็ตกลงมา นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าลักษณะของการสร้างนะครับ นี่ก็คือเป็นสัดส่วน golden ratio เห็นไหมครับแข้งสันนะครับ ชัดเจนชัดมากนะครับ ฐานเขียงเนื้อเนี่ยออกเหลืองนะครับ ด้านหลังเป็นอักษรจีนนะครับ ผิวมีความมันเงานะครับ นะครับ ก็เนี่ยก็คือจะเป็น คือพระที่เป็นนึกแก่งครับ ผิวลักษณะก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ มันวาว นี่เป็นพระซุ้มกอเนื้อนะครับ เหลืองนะครับ หลายคนก็บอกเนี่ยฉ่ำน้ำมันตังอิ้วนะครับ พระเช่นเคยครับ มีลักษณะกรอบ เส้นได้นะครับ เหมือนเนื้อเกินเล็กๆ อันนี้ก็คือพระที่เป็นยุคปลายแล้วนะครับ พระสมเด็จ ซึ่งเราจะเจอพระกลุ่มสุโขทัยเนี่ยเยอะนะครับ หลายคนเจอเยอะนะครับ อกเนี่ยผายนะครับ แต่ว่าที่ดูผอมก็เพราะว่ามีกลุ่มที่เป็นนะครับปูนเปลือกหอยขึ้นมานะครับ องค์นี้มวลสารเยอะมีหินดินหยกเขียวนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ แข้งสันนะครับ ชัดเจนนะครับ สีสันสวยงามนะเขียวเลยนะครับ นี่ฐานเขียงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีความงดงามอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ ผงวิเศษทั้งห้าครบนะครับ ถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมนะครับเจ้าของพระนะครับ ก็เข้ามากดไลค์โหวตด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ